จะเป็นยังไงเมื่อเทพเจ้าสายฟ้าต้องมาปะทะกับธานอส นี่คือศึกสงครามระดับจักรวาล โดยเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยก็จะมีอาวุธประจำกายครับผมทุกคนนั่นก็คือค้อนโยเนียนะครับแล้วก็ขวาน Breaking Storm ส่วนเจ้าธานอสก็แน่นอนครับผมมันมีถุงมือ Infinity War นะครับ ซึ่งเป็นถุงมือที่แบบว่ามีพลังครอบจักรวาลเลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะผมว่าใครคือราชาตัวจริงน้องๆเชียร์คนไหนก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อย เอาละครับผมทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็ได้ทำการแปลงร่างเป็นเทพเจ้าธอร์นะครับผมน้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าค้อนโยเนียเนี่ยมันเป็นอาวุธประจำกายของธอร์เป็นไงทุกคนเชโดจางวันนี้เรียกค้อนกลับมาแล้วก็ทำการเสกเจ้าธานอสขึ้นมาเลยครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าไฟนี้ใครจะชนะนะครับเราก็หวังว่าธานอสเนี่ยจะแพ้เรานะเพราะเราเล่นธอร์อยู่นะผมเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงนั่นไงทุกคนมาแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบค้อนโยเนียโอ้โหพลังสายฟ้า ใจเย็นครับพี่โอ้โหลอยเลยปาค้อนไปอุ้ยมันจุกทุกคน มันจุกหลบพี่นะครับเชดโดเอาจัดอ๋อแม่งเอ้ยพลังอะไรวะ เอาเหรอ พี่ไม่มีค้อนพี่หยิบค้อนไม่ทันทุกคน ต่อยหมัดเปล่าเลยครับผมเฮ้ยจังวันนี้ก็โอ้โห โคตรแรง แบบนี้สิว่ามันถึงจะสมศักดิ์ศรีใช่ไหมล่ะไอ้ทาถุย ต่อยหมัดเปล่าเรียกค้อนมา พลังค้อนโยเย เป็นไง จังวันนี้ครับผม โอ้โหดู รู้สึกว่าธานอสตัวนี้เนี่ยจะเชื่องช้าผิดปกตินะครับ จังวันนี้ก็ขอพลังสายฟ้าฟาดเป็นไงล่ะเฮ้ย มันเรียกอะไรมาไม่รู้ทุกคนโอ้โห มันเรียกอุกกาบาตมาครับผม จังวันนี้ขอตั้งหลักก่อนนะครับ สายฟ้า เฮ้ยทำการเรียกค้อนมาสตอมเบเกอร์อุ๊บ อุ้ยใจเย็นครับผมตั้งหลักก่อน เป็นไงล่ะสตอมเบเกอร์เป็นไงอ๋อมันสาบพี่ทุกคน มันสาบพี่เป็นหินดูดิ ไม่ไงอ๋อไฟเผาพี่ด้วยทุกคน <laughs> ไอ้ธอร์กลายเป็นหินครับผมทุกคนดู โอ้โหจังวันนี้งานหยาบแล้วครับผม พี่ธอร์เราเป็นหินนะครับขอบใจมากที่ตีหินออกจากตัวพี่เพราะฉะนั้นเองก็เอาไว้กิน เอ้ย ฟันเลยครับผมทุกคน เล่นไฟอ๋อโหโกงเกิน มันใช้พลังไฟเล่นพี่อ๋อไอ้สายฟ้าฟาดพี่อีก ทุกคน จังวันนี้ต้องเล่นสองมือละมา โอ้โหจามไปที่ไข่ครับผมไข่หลุดแล้วมั้งน่ะจามไปที่ตูด จังวันนี้ก็ตามมาสิทอเฮ้ยไอ้ธานอสตามมาเลยโฮมรัน ไอ้ ตายไหมโอ้โหไม่ตายครับผม โอ้สองคนนี้สูสีมากนะครับในหนังเขาก็สู้กันแบบว่าสมศักดิ์ศรีเลยนะ โหแต่แบบพลังไฟคือแบบโกงมากนะครับ เฮ้ยพี่มองไม่เห็นตัวเองเลย อย่าเล่นไฟดิธานอสเองโกงอ่ะ ขอใช้พลังนี้หน่อยทุกคน พลังสายฟ้าฟ้านะครับ shockwave นี่ไง พลังพายุสายฟ้าโอ้โหธานอสทุกคน ธานอสหมุนติ้วครับผม เอ้า ธานอสโดนสายฟ้าพี่นะครับหมุนเป็นลูกข่างเลยจังหวะนี้ พลังสายฟ้า สู้พี่ได้ไหมล่ะ ก็ไม่อยากจะใช้หรอกครับพลังนี้มันโกงเกินนะ ขอพลังนี้หน่อยทุกคน Stormbreaker เฮ้ยกระโดดจามผิดที่มาเลย โอ้โห กระโดดไม่ถึงพื้นครับผมโดนมันสกัดไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ขอพลังไบฟอสไอ้รถชนครับผมทุกคน แม่งรถมาไงวะ อย่าโกงดิน้องวับฟันไปเลยไม่ตายครับผม อึดมากเหรออึดมากเหรออุ้ย โอ้โหแรงจัด แรงจัด โอ้โหอึดจัดเลยทุกคน ทำยังไงถึงจะฆ่ามันได้วะเนี่ย จังวันนี้ขอตั้งหลักไปนึงครับผมทุกคนโอ้โหดูมันดิ พลังเองมันเก่งกล้าเกินไปฟันรัวๆเอาเลยขอชาร์จสายฟ้า โดนจังๆมันยังไม่เป็นไรเลยทุกคนโอ้โห แม่งเอ้ยตึงเหรอเอ็งตึงเลยสายฟ้าฉีดไป กดกันเน้นๆตายไหม หูท่านอนอึดจัดครับผม ไหนบินหนีที่มันจะตามพี่ได้ไหม เฮ้ยมันจะตามพี่ไหมทุกคนดู ตามพี่ไม่ได้ดิน้องเอ็งบินไม่ได้ดิธานอสบินไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ยแม่งยิง <laughs> แม่งยิงออกมาจากข้างล่างครับผมด้วยทอโอ้โหล่วงหล่นอย่างสวยงาม มาเลยเป็นไง เฮ้ยมันกระโดดมาครับผม แต่เพิ่มรู้สึกว่าเจ้าทอเนี่ยจะโกงหน่อยนะผมเพราะว่า มันมีขวานกับค้อนเลยนะทุกคน ถ้าเราใช้หมัดป่าเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห ว้ามาต่อยพี่เลยเหรอ ข้าจะฆ่าเองฆ่าเองด้วยค้อนโยเยของพี่ ฟาดรัวๆผมทุกคน ตอนนี้พี่เพิ่มบ้าคลั่งละเปิดโหมดก๊อตนะครับเอาจริงด้วยบอกเลย ธานอสก็ธานอสเถอะพี่เพิ่มไม่เคยกลัวนะครับ ขอใช้พลังนี้หน่อยทุกคน laser beam Laser beam ไล่มันไป พลังสายฟ้าโคตรดุนะครับตายไหม เอ้า ตายแล้วเหรอ มาครับผมทุกคนตอนนี้เพิ่มก็ได้ทำการแปลงร่างไปในเจ้าธานอสนะครับผมน้องๆดู เจ้าธานอสนี่แบบว่ามีรูปร่างที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมแล้วก็พละกำลังเนี่ยก็เยอะนะครับแต่เมื่อกี้มันพลาดท่าแพ้ธอร์ได้ไงวะโอ้สงสัยแบบว่าพี่เล่นไอ้ธอร์เก่งเกินอะนะ เชโด ปาเครื่องบินทีระเบิดเลยครับผม ลำดับถัดไปเนี่ยก็จะทำการเสกธอร์ขึ้นมาเลยนะครับ มาดิไว้ธอร์พี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวแล้วอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระหว่างธอร์กับธานอสยกนี้เนี่ยใครจะชนะนะครับ โอ้โหทุกคนเปิดฉากมาหมัดสายฟ้าเลยเหรอพี่ ยังไง โอ้โหเป็นไง พี่เล่นอะไรที่ก็เก่งอะครับโทษทียังไงจังหวะนี้ โดนค้อนโยเยโอ้ทุกคนมันท้าดวลหมัดเปล่ากับพี่ป่ะได้ดีน้องหมดดวลหมัดเปล่าได้ดีน้อง ขอใช้พลังเรียกดาบครับผม มันเรียกค้อนพี่ก็เรียกดาบอะแค่นั้นแหละแฟร์ๆนะครับโอ้ยดูอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันกระโดดหนีพี่เหรอวะโอ้ยพลังสายฟ้า ไม่ไหวครับผมทุกคน พี่เพิ่มหาตัวมันไม่เจอเลยนะครับดูดิ มันเล่นว้าบ้าโคตรโกงโดนหมัดไป อุ้ย พลังธานอสแรงมากนะครับผมรู้สึกว่าพี่จะมี Infinity Stone นะครับหยุดเวลาได้หรือเปล่า อ๋อมันเป็น slow motion ครับผมทุกคน ไอ้ธอร์เองไม่ทันพี่หรอกพี่มีพลัง slow motion เฮ้ยสายฟ้ายาโอ้โหแม่งเอ้ย สายฟ้ามันเร็วกว่าพี่ว่ะ อยู่ไหน warp ต่อยเลยครับผม พี่มีพลัง warp ไปน้องเองสู้พี่ได้ป่ะ จังวันนี้ก็ขอเรียกอุกกาบาตครับผมชนไอ้ธอร์อ้าว มาเล่นพลังพายุสายฟ้าทุกคนโอ้ย นี่ไงกระโดดจามไป ขอเรียกอุกกาบาตโอ้ย ใจเย็น ปาอุกกาบาตลงมานี่เป็นไงเล่าไอ้ธอร์ โอ้โห หายเลยครับผมเอ้า ยังไม่ตายอีกเหรอวะ อึดจัดครับผมส่งคำล่ำลือนะครับบุรุษแห่งอาร์ตการ์ด จังวันนี้ก็ เอ้ยขอเรียกอุกกาบาตอีกรอบนึงนี่ไง โอ้ย เรียกไม่โดนเลยโอ้โหโดนเสียบพี่เสียบธอร์ทุกคน เฮ้ยตายวะน่ะ โอ้เมื่อกี้ปักอกเลยนะไม่ตายเฉยเลยโคตรอึด ขออนุญาตใช้พลัง แหวนอะไรสักอย่าง โดนฟ้าผ่า นี่ไงเจอมันละ พลังแหวน โอ้โหทุกคน อึดเหรออึดเหรอ โอ้โหหนีก่อน เนี่ยเวลามันใช้พลังบายพาสเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับทุกคน จังวันนี้ตั้งหลักครับผมทุกคน <laughs> ธานอสวิ่งโคตรไวนะครับเฮ้ยพลัง slow motion อ้าวเฮ้ยพี่เพิ่มเปิดมิติครับผมเรียกรถออกมา นี่ไงโดนรถชนไปโอ้โหแลกกันนายน้อง นี่สับรถไป สับคนแล้วก็สับรถ พลังสายฟ้าโคตรแรง พี่จะทำการสาบให้มันเป็นหินนะครับพลังนี้หรือเปล่าโอ้ย พลังสาบหินเฮ้ยนี่ไง <laughs> ไอ้ธอร์กลายเป็นหินครับผมดู โอ้โหเองกลายเป็นหินไปซะตายไหมล่ะ ต่อยเลยครับผมตายไหม โอ้โหยังไม่ตายนะครับโคตรอึดดูดิ กลายเป็นหินมันยังเอาพี่ได้อะดูดิ เชโดเอ้ยหลบก่อน วิ่ง วิ่งก่อนเอ๋ เราจะจัดการมันยังไงเนี่ย พลังนี้บ้างไงทุกคน พลังยิง เหมือนจะเป็นพลังปล่อยสายฟ้านะครับ ไอ้ธอร์ไป ตายไหมครับจังหวะนี้ เอ้า โอ้โหเหมือนจะตายแล้วครับผม ไม่เท่ไม่ได้ตึงไม่ต้องดึงได้ไหมทอ สำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยพี่เพิ่มคิดว่าเจ้าฮีโร่2ตัวนี้เนี่ยมีพลังที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับผมทุกคน หลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยน้องๆคิดว่าใครชนะครับก็ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ